Cyber City ยังต่อเนื่องอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยี 3G มาติดตามกับ TJC กันก่อนเลยครับ TrueMove H 3G Plus ครอบคลุมมากที่สุดในไทย ใช้ได้จริงวันนี้ครบ 77 จังหวัด
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะคุณผู้ชมทุกคนคะเชื่อว่าตอนนี้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเนี่ยจะมีความสุขแบบเดียวกันหมดก็คือมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์สาดน้ำเย็นๆแล้วก็ขอให้เย็นใจกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะขับรถขับราระมัดระวังด้วยที่สำคัญใครที่มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดไหนอยู่มุมไหนของประเทศไทยอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปโพสต์มาแชร์ให้ซีดูบ้างนะ จะถ่ายรูปหรือถ่ายเป็นวิดีโอคลิปตอนรดน้ำดำหัวทำบุญหรือสาดน้ำกันก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ทันทีเลยนะคะผ่านเครือข่าย 3G Plus ที่ครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดและ 843 อำเภอแล้ววันนี้เผื่อเพื่อนคนไหนอยู่ใกล้ๆจะได้ตามมาแจมหรือจะมาอวดว่างานสงกรานต์จังหวัดไหนมีสีสันกว่าอะไม่ว่ากัน แต่สำหรับใครที่ชอบถ่ายคลิปวิดีโอแบบ High Definition แล้วกลัวจะอัพแชร์ให้เพื่อนๆดูได้แบบไม่ขึ้นไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะถึงแม้ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงแบบนั้นก็อัพขึ้นค่ะ เพราะด้วยเทคโนโลยี 3G Plus ที่ให้ความเร็วสูงสุดถึง 42 เมกะบิต per second เร็วกว่าปกติรองรับความเร็วสูงสุดเพียง 7.2 เมกะบิต per second จึงทำให้การแชร์ไฟล์มัลติมีเดียในรูปแบบ High Definition ราบรื่นไม่สะดุด ความสนุกแค่นี้ยังไม่พอนะคะเพราะว่าซียังมีตัวช่วยเพิ่มสีสันตอนที่คุณออนไลน์กับเพื่อนๆด้วยแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า My Life My Life เป็นมากกว่าโซเชียลแอปเพราะมีคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงเพียบอย่างการรับชมโทรทัศน์มิวสิกวิดีโอหรือชมภาพยนตร์ทั้งเรื่องยังทำได้เลยค่ะยังมีข่าวสารเทรนด์ใหม่ๆน่าสนใจให้อัปเดตกันรู้เรื่องอะไรแชร์กับเพื่อนๆทั้ง Facebook Twitter แค่นี้ก็มีเรื่องคุยกันทั้งวันเลย วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่โรงแรม Aloft กรุงเทพสุขุมวิท 11 ด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและที่สำคัญแล้วคุณผู้ชมคะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้หลังจากที่คุณนะไปสาดน้ำสนุกสนานกันแล้วอย่าลืมขนบธรรมเนียมไทยที่ดีๆอย่างเช่นไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพรเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยนะคะและที่สำคัญอุปกรณ์ไอทีของคุณหวังว่าหลังสงกรานต์ซีคงไม่ต้องมาสอนวิธีหมกข้าวสารให้มันแห้งหรอกนะ ช่วยดูแลอุปกรณ์ไอทีของคุณให้ไม่เปียกน้ำด้วยล่ะระวังนะอย่ามัวแต่สนุกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ TrueMove H 3G Plus ครอบคลุมมากที่สุดในไทยใช้ได้จริงวันนี้ครบ 77 จังหวัด คุณผู้ชมคะในปีนี้เนี่ยนะคะ Samsung ค่ะเขาก็มีคอนเซปต์ว่า pushing boundaries หรือว่าง่ายๆเนี่ยก็คือดันเทคโนโลยีเนี่ยให้สุดขีดเลยค่ะสุดขีดของเขาในที่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดของจอนะคะ LCD เนี่ยก็เพิ่มขนาดสูงสุดถึง 75 นิ้ว 75 นิ้วนี่ใหญ่มากเลยและที่สำคัญค่ะต่อไปเราคงไม่ได้แค่ดูทีวีเพราะทีวีมันจะดูเราด้วยค่ะ คุณผู้ชมเชื่อสิไหมคะถ้าซีจะบอกว่ายุคต่อไปทีวีนี้จะต้องตาดูหูฟังและมือไม้ส่ายไปมา ถ้าไม่เชื่อสิว่าถามคนนี้เลยดีกว่าค่ะ จริงหรือเปล่าคะที่ทีวียุคถัดไปต้องตาดูหูฟังมือไม้ส่ายไปมา ไม่เข้าใจค่ะงงค่ะ
คือทีวีแห่งอนาคตนะคะ จะต้องเข้าใจเราได้ จะมีกล้องที่ติดไว้นะคะก็จะสามารถเห็น
ค่ะ
movement ของเราได้เมื่อเราสื่อสารกับทีวีได้สื่อสารได้หลายทาง
ค่ะ
เช่นก็เรียกว่า voice recognition นะคะ ก็คือพูดกับทีวีได้ ก็ให้ทีวีแล้วก็จะบอกว่า channel up ก็เปลี่ยนช่องอะไรเงี้ยสามารถได้ใช้มือสั่งงานได้นะคะ
เปลี่ยนช่อง
คลิกได้อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเมาส์
ที่สำคัญชัดขึ้นมากๆด้วยระบบเทคโนโลยีของ OLED เป็นยังไงคะ
OLED เนี่ยก็จะเป็นทีวีที่ภาพก็จะคมชัดมากๆ แล้วก็จะมีเขาเรียก response time ก็คือว่าสามารถจับภาพเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว คือว่าภาพที่เป็น action หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะไม่มีการเบลอเลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซีอยู่กับ Mr. Gregory Lee ค่ะ Hi Mr. Lee.
Hi.
Hello again this year. First of all, I would like to ask you how you see the importance of Thai market the last year.
The Thai market is very important for us. It's one of our best performing markets in all of the world. We're number one in the world in TV. We're number one in mobile phone, and it's growing very, very, very fast. I'm glad you're here at the show because we have the best new products into this show. We're seeing the new OLED TV, which is the best TV in the world. You can see immediately the colors and the brightness as well as the contrast. But we also have in that TV three new technologies like face recognition, voice recognition, and motion sensing technology.
คุณผู้ชมคะข้างหลังซีนะคะเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัล 2012 นี่เลย CES Best Innovation Award อีกด้วยนั่นก็คือเทคโนโลยีจอ เราเคยมีจอ LCD LED แต่ล่าสุดในปีนี้คือจอ Super OLED OLED นั่นเองเป็นเทคโนโลยีจอภาพที่ชัดมากๆ บางลงเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สีสันของภาพเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคุณผู้ชมอาจจะดาวน์โหลดคลิปมาแล้วคลิปไม่มีความชัด ตัวจอตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีจอภาพที่สามารถปรับให้ชัดยิ่งขึ้นได้ ติดตามเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้นะคะซีเชื่อว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่คุณผู้ชมอาจจะอยากอัปเดตก็ได้ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าซัมซุงนี่เหนือความคาดหมายได้ทุกปีเลยปีที่แล้วนี่ซีตกใจทีเดียวนะคะเวลาที่ซีเห็นตู้เย็นสามารถกดจอตู้เย็นได้นะคะแต่ในปีนี้เนี่ยยิ่งกว่าที่ซีคิดอีกค่ะ ไม่คิดว่าจะมีทีวีอะไรที่จะทำให้เราตื่นเต้นได้ขนาดนี้ นี่ไม่ใช่รูปแบบของทีวี แต่เป็นรูปแบบของหน้าต่างแบบจิ้มจอได้ค่ะ จะเห็นว่ามันเหมือนกับกระจกเปล่าๆอะค่ะ แล้วก็มันสามารถมองทะลุไปได้ สมมติว่าเราอยู่บนคอนโดอย่างเงี้ยแล้วมองทะลุลงไปเราก็จะเห็นข้างนอกบรรยากาศเป็นยังไง ก็ทำได้เหมือนทีวีแต่แบบ จอจิ้มเร็วมากอยากได้ แล้วก็มี widget เหมือนกับที่เราเล่นอยู่ในแท็บเล็ตต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งแบบตัวที่เราเห็นในแท็บเล็ต Android มันเป็นแบบกึ่งตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็กึ่งการที่เป็นเบราว์เซอร์ด้วยอะค่ะ ตัวคอนเซปต์ตัวนี้มันทำให้เราเห็นว่าต่อไปในอนาคตอะกระจกว่างๆเปล่าๆที่เราเห็นอยู่กันในบ้านแต่ละที่เนี่ย มันคงจะไม่ใช่แค่กระจกธรรมดาอีกต่อไป เขาบอกว่าตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ของ wireless แล้วคือไม่มีสายอยู่เลยนะคะก็โชว์ให้ดูว่าข้างหลังโปรดดูค่ะ เป็น Wi-Fi นะคะ แต่ว่าจอนี้คือจะโปร่งโปร่งมาก
สวัสดีครับซี
สวัสดีค่ะพี่จอนนะเรากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เป็น video telephony ที่ทำให้เราสามารถสื่อสารสังเกตว่าภาพคมชัดกว่าเดิมมากเลยนะครับ
ใช่แล้วแต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยสิรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันให้คอนเซปต์ที่เราคุยกันได้ในบ้านหมายถึงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะคุยกันในบ้านมากขึ้นซีมีแท็บเล็ตซีมีสมาร์ทโฟนในวันนี้จอทีวีก็จะต้องคุยได้เยอะกว่าเดิม
เอาซีอยู่นี่นี่
อ้าว อยู่บูธด้วยกันก็ไม่บอก
ช่วงหน้ามาทำความรู้จักกับหน่วยงานที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางของโทรคมนาคมสื่อสารไทย นับจากนี้ติดตามได้หลังพักชมผู้สนับสนุนรายการครับ Cyber City